โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ดำเนินการมาถึง เทปที่ 8 นะฮะ เทปที่ 8 แล้วเนาะ ตัวนี้ก็เป็นการปรับปรุงเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้เป็นกรณีอันที่2นะฮะก็คือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างโพลิเมอร์เนาะ ต่อจากไอตัว สองตัวก่อนหน้านี้นะครับ คาดว่าน่าจะแยกแยะจากกันได้เนาะอ่ะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูแต่ละตัวกันหน่อยครับ คือกรณีนี้เนี่ยนะฮะ การปรับแต่งของเราเนี่ยนะ มันมีลักษณะแบบ เข้าทำปฏิกิริยาแล้วก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะฮะ จะแตกต่างจาก 2 ตัวนั้นนะ อันนั้นคือยังคงเป็นอันเดิมนะ แต่แค่ทำให้สมบัติบางอย่างของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมีผลถึงแม้กระทั่งฮะ เนี่ยเห็นไหมตัวของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นเลย โอเคเนาะ ซึ่งก้อนนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนจากเจ้าตัวของเซลลูโลสนะฮะ ตัวนี้คือเซลลูโลสนะฮะ ตัวนี้คือเซลลูโลสเนาะ คราวนี้เนี่ยเราเอาไอ้ตัวเซลลูโลสตรงนี้ครับไปเข้าทำปฏิกิริยากับ CH3COOH นะหรือว่ากรดแอซิติกของเราเนาะ โดยใช้ตัวกรดซัลฟิวริกตัวนี้เป็นตัวควบคุมหรือว่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ซึ่งก็จะทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ก้อนนี้ขึ้นมาครับ ก็คือเจ้าเซลลูโลสแอซิเตตนั่นเอง หรือว่าเจ้าตัว CA โอเคเนาะ คราวนี้สมบัติของมันเนี่ยต่างกันยังไง คือไอ้ตัว CA เนี่ยหรือว่าเซลลูโลสแอซิเตตของเราเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถนะทำเป็น เส้นได้นะครับตัวนี้สามารถทำเป็นเส้นได้ นะ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตัวเซลลูโลสตัวนี้ไม่สามารถทำได้นั่นเอง นะ ดังนั้นเนี่ยนะฮะนี่ก็คือประโยชน์ของการปรับเปลี่ยนนะฮะโครงสร้างของโพลิเมอร์เนาะก็คือเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเลยนะ อ่ะคราวนี้เนี่ยต่อมาครับเราไปดูในส่วนของไคโตซานบ้าง ไคโตซานเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากเจ้าตัวของไคตินนี่เองเจ้าตัวนี้คือไคตินนะฮะ นี่ ไคตินครับ และคราวนี้เนี่ยก็เอาไปทำการไฮโดรไลซิสนะครับนะไปทำการไฮโดรไลซิสในสภาวะเบส ซึ่งก็จะเกิดเป็นเจ้าตัวไคโตซานเอง ถามว่าแล้วประโยชน์ของมันเนี่ยต่างกันยังไงนะฮะประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือเจ้าตรงนี้ครับจากปกติแล้วเนี่ยมันไม่ละลายน้ำนะก้อนนี้มันไม่ละลายน้ำส่งผลทำให้ครับก้อนนี้เกิดการละลายน้ำขึ้นมานั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเนาะแต่อันนี้ก็ย้ำว่านะครับมันไม่ใช่ไคตินอีกต่อไปนะแต่สมบัติของเขาเนี่ยจะคลับคล้ายคลับคลากันเนาะก็คือทั้ง2ตัวเลยนะฮะคราวนี้ต่อมาครับเรามาดูส่วนตรงนี้ก้อนนี้เนี่ยจะเจอบ่อยหน่อยนะฮะตัวนี้เจอบ่อยหน่อยแล้วก็แนะนำอยากให้จำสมบัติของเขาไว้ให้ดีๆด้วยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือเจ้าพอลิไวนิลแอลกอฮอล์การเกิดพอลิไวนิลแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับซึ่งสูตรของเขาเนี่ยจะเหมือนกันนะฮะ โดยเมื่อสูตรมันเหมือนกันเนี่ยมันก็เลยแบบเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะครับในการที่เขาอาจจะเอามาออกข้อสอบนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัวของ PVC แล้วก็ห้อยด้วยเจ้าตัวอ๋อไม่ใช่ขออภัยนะครับ อันนี้ขออภัยนะ อันนี้พี่บงน่าจะเขียนให้ผิดนะครับ PVC ไม่ใช่นะถ้าเกิดเป็น PVC เนี่ยมันคือ polyvinyl chloride ใช่ไหมตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์นะฮะตัวนี้คือ PV แล้วก็ A polyvinyl แล้วก็แอลกอฮอล์ A แอลกอฮอล์เนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เป็น polyvinyl เหมือนกันนะครับแต่ว่า A ตัวเนี้ยเป็น A อะซิเตต โอเคนะเพราะว่าบริเวณส่วนของตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็นอะไรเอ่ยเขาเป็น เจ้าเอสเทอร์เนาะดังนั้นมันจะลงท้ายด้วยพวก S นะฮะนั้นเขาจะห้อยด้วยเจ้าตัว C เอาไว้ด้วยโอเคเนาะ PVA แล้วก็ C สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็น PV แล้วก็ A เฉยๆโอเคนะ อ่ะกระบวนการพวกนี้เป็นยังไงนะครับกระบวนการตรงนี้เนี่ยสำหรับเจ้าต้นก้อนนี้เนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากแต่ทำให้ดีขึ้น สิ่งที่ดีขึ้นก็คืออะไรครับก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเกิดการละลายนะฮะ ได้ดีขึ้น โอเคคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดการละลายของเขาดีขึ้นเนี่ยส่งผลอะไรต่อครับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมานะตัวนี้จำไว้เลยนะครับเกิดขึ้นเป็นกาว โอเคนะเกิดขึ้นเป็นกาวนะครับหรือเป็นพวก emulsifier นะฮะ โอเค emulsifier ก็คือตัวประสานถูกต้องไหมตัวประสานทั้งสองตัวนี้เข้าด้วยกันเนาะตัวนี้เทปนี้ก็จบไวมากนะครับนะเพราะว่าพวกนี้เป็นการจำล้วนนะกระบวนการน้อยมากนะฮะจะไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมเนาะโดยสรุปแล้วนะครับในเรื่องของการ ปรุงใช่ไหมหรือว่าปรับเปลี่ยนในพวกโพลิเมอร์ต่างๆนานานะฮะก็จะมีอะไรบ้างครับ2ตัวแรกใช่ไหม2ตัวแรกก็คือในเทปก่อนหน้านี้นะครับตัวนั้นเนี่ยจะไม่ได้ทำให้โครงสร้างอะไรของเขาเปลี่ยนไปเนาะแต่จะทำให้สมบัติของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับจากไอ้ตัวที่มันแข็งๆใช่ไหมก็จะเป็นตัวที่อ่อนลงโอเคเนาะ แล้วคราวนี้จากตัวที่มันไม่ได้มีการแบบย้อนกลับอะไรของมันเนี่ยนะฮะมันก็สามารถที่จะยืดหดแล้วก็ย้อนกลับมาในสภาพเดิมของมันได้นะครับและตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะรวมแล้วก็จะเป็นแบบ3อันใหญ่ๆนะครับที่แตกต่างกันเลยเนาะก็จะเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะซึ่งส่งผลต่อสมบัติของเขาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้แต่ว่าแปลกนิดนึงคือส่งผลทั้งสมบัติ แล้วก็ เรื่องของพวกนี้ด้วยนะครับตัวของ พวกสูตรโครงสร้างอะไรต่างๆนะเขาก็เปลี่ยนไปด้วยโอเคเนาะอันนี้ก็จบไปนะครับอย่าลืมไปทำควิสด้วยเนาะ